พี่ นาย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 อันนี้นายทำ YouTube ปะชื่อคุณคุณอ่ะ ไอ้น่ะ
ไม่บอก
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มองหน้าหน้ากูเพื่อนเล่นเนอะ <laughs> โอ้ยเขาทำอะไรกันน่ะโอ้ยไม่ครับ ไอเจอไม่ครับ
หรอ
ผู้ชายผู้หญิงไม่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เฮ้ยมีปีกเหมือนกัน
พี่ต้องเปิดไมค์นะพี่ต้องเปิดไมค์นะผมเชื่อ
แสงได้
ผมแป๊บ
เฮ้ย
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเขานะเว้ย ได้ยินเสียงผู้ชายอ่ะ
มีใครอยากกินเป็ดย่างไหมคุณ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มันมีเป็ด
เฮ้ย
ใช่ไหม
เป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งเป็ด MK คุณมาเป็นเป็ด MK เราก่อนเร็วกลับมาก่อนเร็วมามามา ไอ้เขายิงเรา ช่วยด้วย
เฮ้ยเต้นเลยนี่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 
เป็ดรังแก
บางอาจจะมากิน
เหรอเนี่ยทำไมถึง
โดนเป็ดรังแก
จะมากินเป็ดเหรอ
สวัสดีครับ
เป็ดรังแกครับ
ไปแล้วยิงแล้วหนีไม่ช่วยด้วยหนีปล่อยไปงั้นแหละ
โหลพี่
นั่น
ได้เล่นว่าเป็ด
ตุเย่
ผมบอกไปได้ผมเย็ดเป็ดแน่นอน
อุ้ย
เฮ้ย สีโคตรเรืองแสงอ่ะ
เพิ่มความสว่าง โอ้จ้าซะเหลือเกินอ่ะ
อะไรอ่ะโวยบอลเหรอ
เขาเป็นแอดมินหรือเปล่า ไอ้หัวร้อน ทำไมทำกับเราอย่างนี้
หัวโล้นหัวโล้น
ทวงความยุติธรรมค่ะ หัวเราโล้นอ่ะ
แล้วจะเดินตามมาทำไมเล่า
นั่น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 
ไม่ยอมเลย
ผมราคาแพงนะพี่
พูดมากเป็นเป็ด
พี่
พูดมากเป็นเป็ดไป
เฮ้ย
ไปเป็นเป็ดด้วยกันไป
อย่าไปเล่นกับเป็ดนะเป็ดไร้กาจมาก
ต้องทำเสียงเป็ดปะ
ห่างดีกว่า เราเล่น
ฉันเห่ากลับนะ
เฮ้ยเห่าเลยอ่ะ
เอ้ยเบสอะ
เฮ้ยเป็ดร้ายกลับมาแล้วกูกลัวเป็ดแล้วตอนนี้
ระวังด้วยแอดมิน
กูกลัวโอ้โหชีวิตกู
แบงก์ก็จบนะพี่ เรียนไปด้วยผมอะ
เรียนไปอ่ะ
เราไม่เกี่ยวนะ
นี่ไงวิ่ง
เอา
ไม่โดนหรอก
ตัวหายเอา
กูไปจับเป็ดเนี่ยกูโดนเป็ดเด็กโดนเป็ดเล่น
เฮ้ยขำอะไรจังวะ
คนอะไรแบบว่าไม่เคยเจอใครสวยขนาดนี้มาก่อนอะแบบ
ชีด
ใช่ไหมน้องเอาน้องกูหายเลย
มันมาอยู่
เฮ้ยน่ารักกับพี่ขอ เอาไปต้มอุ๊ย สีน้อง
ทำไมพูดถึงจอเป็นตัวเนี้ย
อะไร
สีพี่ชอบอ่ะ
นี่
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แอดมินลงเซิร์ฟไปเนี่ย
เอ้ยไม่มีแอดมินทั้งนั้นแหละมีแต่ยูทูบเบอร์ตอนเนี้ย
หรือเปล่า
อุ้ยกูวิ่งเลยอู้เป็นเกย์อะไร
เขาอาจจะเป็นพ่อเป็ดเราก็ได้คือตอนนี้หนูกำลังแปลงร่างเป็นสกอยอยู่เว้ย
นี่มาม่า
มันหน้าขาว
มาม่า
เราเป็นป้าป่าเราเป็นป้าป่า
ป้าป่า
เราเป็น
บิ๊กมาม่า
มาหมดเลย
บิ๊กป้าป่า
มาม่าใหญ่อะไรไม่รู้ บิ๊กป้า
บิ๊กมาม่าบิ๊ก
ป่าใหญ่
นี่ทำหน้าเลยทำหน้า
เข้าเลยอ่ะแบบ เข้าครัวเลย
เนี่ยเขาทำได้ไงวะ แอดมินป่ะพี่
โอ้พี่ pariwat เมื่อกี้พี่ทิ้งผมทำไมอ่ะ ผมอุตส่าห์ทัก
บรัเทอร์
พูด เอ้ยเปิดไมค์เฉย
อ๋อพี่ pariwat เอ้า พี่แพ้เชื้อทำไม
pariwat เหรอ
เออเนี่ยคนดังนั่นเนี่ยโคตรดัง
เป็ดปลอม
ตั้ง2 ล้านซับโอ้โห
เป็นล้านเลยอ่ะพี่ ตุ๊ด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 อ๋อเซิร์ฟนี้เขาอยู่ไหนกันวะ อ๋ออยู่นี่นี่เอง โอ้
The fuck
มุมเลย
มันมีสมองไหม
อุ้ย
ไม่มีใช่ไหม
มีแต่กินแล้ว
เรียนมาแล้วลืมแล้วอ่ะไส้เดือนมีสมองหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีพี่
ไม่มีนี่หมายถึง
ไม่มีสมองพี่หนูก็ไม่มีพี่
เก้
เฮ้ยแล้วทำไมอยู่ดีตรงนี้คนเต็มเลย
อยู่แต่ตรงนู้นกันนะเอ้ยแล้วที่อื่นไม่อยู่กันบ้างหรือไง เก้โอ้ยอยู่บนนู้นโอ้บนภูเขานั่นมันอะไร
ด้วยใช่ไหม
มาแล้ว
เอาเป็ดด้วยโอ้สวัสดีครับคุณ pariwat ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเดี่ยวใบกับอีสวนเอ้ผมเบื่อเอ้
ใช่คนวันนั้นก็
ใช่ปะวะ เอ้า เอ้า เน็ตกูหลุด <laughs> เอ้า
เก๋
เนี่ยทำไมพี่ตอบเป็นตัวเล็กไม่ได้เนี่ยกด
เฮ้ยเป็ดเฮ้ยเป็ดอุ้มหน่อยดิอยากขี่เป็ดอ่ะ
ได้
กู confirm แล้วเนี่ย ไม่ confirm กูเลย
เฮ้ย เฮ้ยรถไปเลย เฮ้ย แงนเลย
ไปแล้ว แล้ว เอาไปทิ้งไหนดีวะ
ไปเลย
เอาไปทิ้งไหนดีทิ้งไหนดีทิ้งไหนดี
โอ้ยเฮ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 ้ย
มาแล้วมาแล้วดิบครับดิบดิบ
ไปส่งที่เดิมเลยครับ
ไม่
นี่ เร็วเร็วกูบ้ามาแล้ว คนหนุกอ่ะ
ตอนนี้ก็มีคนคุยกันเว้ยคนดูดูแป๊บก็ทำอะไรกัน
เฮ้ย ตัวอะไรนี่
เมียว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 หน้า
ฮิปโปปะเนี่ย
เฮ้ย เอาเฮ้ย
ผมขอเป็นด้วยขอเป็นด้วยขอเป็นด้วย
เฮ้ย ลาต้ากูกลายพันธุ์ลาต้ากูกลายพันธุ์
อ้าวกลายพันธุ์เหมือนกัน
เขาเป็นแอดหมุนแน่เลย
แอดหมุน
แอดหมุน
แอดมิแอดหมุน
ไปไหนหมด เฮ้ยวัด
เป็ดกลายพันธุ์
แล้วทำไมเป็ดนี่ไม่สมประกอบ
ตัวผมอ้วนผมนึกว่าฮิปโป
เป็ด
เป็ดเป็นส่วนประกอบอยู่ตัวเดียว
ทำให้ตัวเล็กใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยผมเหมือนใส่ไกลๆตรงนู้นป่ะถ้าผมยิงมันจะตกป่ะวะ
เหลืองๆอยู่
ระวังนะระวังนะระวัง หมอบลงครับหมอบลงครับดูยิงก็หมอบลง
เอ้ยดูผมตัวไหนหนึ่ง
ฉลาดฉลาดคนเล่นอารีนาเบรกเอาอะ
ขนาดเมื่อกี้หมอบยังโดนยิงเลย
หมอบเหรอกูชอบจริงเลยคนหมอบเนี่ย
ไม่รู้
นี่คืออะไรอ่ะ
มีคนโดนแช่แข็งมีคนโดนแช่แข็ง
คุณน่าไม่อ่านชื่อเสื้อเขาอะ
คืออะไรวะ
แล้วจะเปิดไมค์เอ็กโคทำไม ฉันงงนะ อุ้ยมีสาวด้วยแหละไปแอบฟังดีกว่าตรงนู้นไงตรงนู้นตรงนู้น ไปแอบฟังสาวดีกว่า เขากำลังจีบกันอยู่หรือเปล่านะตรงนี้ อยู่ไหม หรือไม่อยู่อ๋อก็อยู่นี่หว่าเนี่ยขยับหัวอยู่ เอ้ยดูดิโอ้ยคู่รักเดินหนีละพวกอะไรเดทติ้ง แล้วกูอ้วนจังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้วนออกข้าง
ทำไม แป๊บตอนนี้งงอยู่ ทำไม
ทำได้ไง
ทำไมคุณแอสลาตัวเป็นเป็ดแล้วอ่ะ
ไม่รู้ เอียวน่าจะเอียวเอียว เอียว แอสลาโตไม่ได้เอ็ดเนี่ยเอียว เอียว
ทำไมคุณกลายเป็นเป็ดแล้ว
ตุ๊ตุ๊เป็นหนึ่งจ้าตุ๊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  ตุ๊ตุ๊เอ้า
ฮะ
อ่าฮะ เฮ้ยเขาทำยังไงอ่ะเฮ้ย เขาทำยังไงอ่ะ
โอ้ย
มีที่เปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้
อ้วนมาก
มีที่เปลี่ยนเลยใช่ไหมรู้นะ